ตอนที่สามร้อยหกสิบหกฟ้อง เมื่อหลี่ม่านม่านตื่นขึ้นมาอีกครั้งเธอพบว่าตัวเองนอนอยู่บนเตียงในโรงพยาบาลและหยางเจียกำลังนอนหลับอยู่ข้างเตียงเฝ้าเธออยู่ ทำไมฉันถึงมาอยู่ที่โรงพยาบาลได้ล่ะ เธอจำได้เพียงว่าเธอและหยางเจียกำลังเตรียมตัวกลับบ้านแต่หลังจากนั้นเธอก็จำอะไรไม่ได้อีก หลังจากมองไปที่หยางเจียที่กำลังหลับอยู่หลี่ม่านม่านก็ขยับตัวเล็กน้อยและพยายามที่จะลุกขึ้น ตอนที่เธอพยายามจะลุกการเคลื่อนไหวนั้นทำให้หยางเจียตื่นขึ้นมา เธอขยี้ตาและเห็นว่าหลี่ม่านม่านตื่นแล้วหญิงสาวจึงพูดด้วยความดีใจว่าม่านม่านเธอตื่นแล้วฉันนึกว่าเธอจะไม่ตื่นขึ้นมาแล้ว ขณะที่เธอพูด เธอก็ลูบหน้าอกของเธอและถามด้วยความกังวลว่าเธอโอเคไหม ฉันสบายดีฉันทำให้เธอกังวลแล้วหลี่ม่านมานมองหยางเจียอย่างรู้สึกผิด แล้วถามว่าทำไมฉันถึงมาอยู่ที่โรงพยาบาลล่ะ หยางเจียผ่อนลมหายใจอย่างโล่งอกตอนที่เราอยู่ที่ทุ่งดอกไม้ป่าบนเนินเขาจู่ๆเธอก็หมดสติไปอาจารย์ใหญ่และลุงเก๋อกับคนอื่นเป็นคนช่วยกันอุ้มเธอไปที่หมู่บ้านเสวียลั่วพวกเขาพาเธอขึ้นเกวียนวัวมาส่งที่โรงพยาบาลประจำท้องถิ่นใช้เวลาลากเกวียนกันทั้งคืนเลยนะ ฮะ หลี่ม่านม่านตกใจมากเธอรีบถามว่าอาจารย์ใหญ่จางและลุงเก๋ออยู่ที่ไหน หยางเจียพูดว่าอาจารย์ใหญ่รีบกลับไปในตอนเช้าลุงเก๋อขับเกวียนไปส่งเขาแล้วส่วนลุงหงและลุงฉินอยู่ข้างนอกโรงพยาบาล หลี่ม่านม่านพูดด้วยความประหลาดใจว่าลุงหงและลุงฉินก็มาที่นี่ด้วยหรือตอนนี้คงทำให้พวกเขาเดือดร้อนไปหมดแล้วเธอพยายามลุกจากเตียงแล้วพูดว่าฉันจะไปขอบคุณพวกเขา ว่าแต่หยางเจียเธอมีเงินติดตัวบ้างไหมฉันจะขอยืมซื้อข้าวให้พวกเขากินก่อน หยางเจียหยุดหลี่ม่านม่านไม่ให้ลุกจากเตียงและพูดด้วยความโกรธว่าเธอป่วยหนักขนาดนี้ทำไมถึงยังกังวลเรื่องพวกนี้อยู่ เมื่อเห็นใบหน้าที่ซีเซียวและความรู้สึกผิดบนใบหน้าของเพื่อนสนิทเธอก็รู้สึกปวดใจแต่ก็อดไม่ได้ที่จะพูดว่าอย่ากังวลฉันจัดการทุกอย่างแล้ว ค่อยยังชั่วหลี่ม่านม่านถอนหายใจด้วยความโล่งอกเธอมองไปที่เพื่อนรักของเธอแล้วพูดว่าหยางเจียขอบคุณนะ หยางเจียยิ้มและพูดโน้มน้าวถ้าอย่างนั้นเชื่อฉันนอนพักผ่อนต่อเถอะนี่เป็นวิธีที่ดีที่สุดในการขอบคุณฉันแล้ว หลี่ม่านม่านรู้สึกอบอุ่นในใจแต่เธอก็พูดว่าตอนนี้ฉันหายดีแล้วเธอช่วยเรียกหมอให้มาเอาเข็มออกให้ทีฉันอยากกลับไปโรงเรียนวันนี้ฉันไม่ได้สอนเด็กๆทั้งวันเลย ไม่ได้ใบหน้าของหยางเจียเปลี่ยนเป็นจริงจังมากขึ้นกว่าเดิมและพูดด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึมว่าพรุ่งนี้เช้าเธอต้องกลับไปที่เมืองชิงโจวกับฉันโรงพยาบาลในถูเฉิงขาดแคลนอุปกรณ์ด้านการแพทย์และคลาดแคลนหมอไม่สามารถวินิจฉัยอาการป่วยของเธอได้ เธอต้องกลับไปที่ชิงโจวเพื่อรับการตรวจโรคอย่างชัดเจนแล้วค่อยคุยเรื่องอื่นทีหลัง หยางเจียฉัน เธอไม่จำเป็นต้องพูดอะไรคราวนี้เธอต้องฟังฉัน หลี่ม่านม่านอยากจะปฏิเสธแต่ถูกหยางเจียขัดจังหวะเสียก่อน ดังนั้นเธอจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากนอนลงอีกครั้ง หยางเจียเห็นเช่นนั้นก็ยิ้มอีกครั้งโดยปล่อยให้หลี่ม่านม่านพักผ่อนสักพักในขณะที่เธอออกไปซื้ออาหาร หลังจากออกจากประตูหงขยูและฉินปังเจี้ยนนั่งยองๆพูดคุยกันอยู่ใต้ต้นไม้ตรงทางเข้าโรงพยาบาลเมื่อพวกเขาเห็นหยางเจียเดินออกมาพวกเขาก็ยืนขึ้นและทักทายเธอทันที หงขยูผู้เฒ่าจากสหกรณ์จัดจำหน่ายเครื่องอุปโภคบริโภคหมู่บ้านเสวียลั่วถามว่าเสี่ยวหยางครูหลี่ตื่นแล้วหรือ หยางเจียพยักหน้าเธอเพิ่งตื่นฉันจะไปหาที่ซื้ออาหารให้เธอก่อนค่ะ หงขยูกล่าวว่าคุณไม่คุ้นเคยกับสถานที่นี้ให้ฉันไปแทนเธอ หยางเจียครุ่นคิดและตกลงเธอหยิบเงินสองหยวนออกมาแล้วมอบให้หงขยูแล้วหันหลังเดินกลับเข้าไป ในเวลานี้ฉินปังเจี้ยนได้กล่าวขึ้นว่าเสี่ยวหยางฉันจะไปพบครูหลี่กับคุณ เมืองชิงโจวในห้องประชุมของเกสต์เฮาส์ชิงเจียง ในเวลานี้พวกเขากำลังจัดงานเลี้ยงน้ำชาเฉลิมฉลองเทศกาลไหว้พระจันทร์สำหรับผู้นำธุรกิจในเมืองชิงโจวหัวหน้าของรัฐวิสาหกิจหลายสิบแห่งในเมืองมารวมตัวกันและกำลังฟังสุนทรพจน์ของรองนายกเทศมนตรีจาง สถานีโทรทัศน์เมืองชิงโจวและสำนักข่าวรายวันชิงโจวได้ส่งผู้สื่อข่าวไปยังพื้นที่ดังกล่าว ฟู่เต๋อเจิ้งก็มาด้วยตนเองเขาไม่เห็นเจียงเสี่ยวไปอยู่ในฝูงชนจึงอดไม่ได้ที่จะถามติงจวินเจียที่นั่งอยู่ข้างกันด้วยเสียงแผ่วเบาว่าเจียงเสี่ยวไปไม่ได้รับการเชิญมาหรือ ติงจวินเจียกระซิบกลับว่าอย่าพูดแบบนี้ต่อหน้ารองนายกเทศมนตรีจางเชียวนะครับรองนายกเทศมนตรีจางโทรหาเขา